จิตว่างรู้ความคิด จิตว่างรู้ความคิดนะครับรู้อะไร รู้ว่าความคิดนั้นเกิดและดับ นะครับรู้ว่าความคิดนั้นมีและหายไป จิตว่างรู้ความคิดแต่ถ้าจิตไม่ว่างล่ะ จิตไม่ว่างก็ เวลาคิดขึ้นมามันก็จะพอใจไม่พอใจ เพลินเบื่อ อยาก นะครับ เครียดนะครับ เกิดอารมณ์เกิดความรู้สึก เกิดจิตใจ สะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึกสะเทือนสมอง เพราะว่าถ้าหากการที่เราจิตไม่ว่างเนี่ยมันจะสะเทือนหมด เมื่อสะเทือนแล้วมันก็ทุกข์นะครับทุกข์ไปกับอารมณ์ทุกข์ไปกับความรู้สึกทุกข์ไปกับความคิดทุกข์ไปกับใจ นะครับทุกข์หมด แต่ถ้าจิตว่างนะครับรู้ความคิดเวลาคิดแล้วก็แล้วไป ไม่สะเทือนอารมณ์ไม่สะเทือนความรู้สึกไม่สะเทือนใจไม่สะเทือนสมองก็ไม่ทุกข์ ฉะนั้นคนเราทุกวันนี้คิดแล้ว จิตไม่ว่างนะครับจิตไม่ว่างแล้วคิดนะครับเหมือนว่ายน้ำไม่เป็นแล้วโดดลงไปในน้ำที่ลึก ก็จมตาย นะครับจิตที่ไม่ว่างเหมือนว่ายน้ำไม่เป็นแล้วโดดทะเล นะครับไม่มีร่มชูชีพ นะครับก็อันตรายตายได้ เหมือนกันคนเราที่จิตไม่ว่างแล้วไปคิดเรื่องคนรักเรื่องผัวเรื่องเมีย เรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องญาติพี่น้องเรื่องพ่อแม่เรื่องสัตว์เรื่องสังขารเรื่องที่อยู่อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคเรื่องเงินทองเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องความรักเรื่องสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตความสำเร็จความมั่งคั่งรวยทุกเรื่องที่เราไปคิดเนี่ย มันจะทุกข์หมด จะสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์สะเทือนความรู้สึกสะเทือนสมองทุกข์หมด มันเกี่ยวข้องกันนะครับมันเป็นอิทัปปัจจยตา สิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็มีสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้เกิด แต่เมื่อใดจิตว่าง นะครับ จิตว่างแล้วคิดนะจิตว่างแล้วรู้ความคิดเนี่ยมันไม่สะเทือนใจไม่สะเทือนอารมณ์ไม่สะเทือนความรู้สึก ไม่สะเทือนสมอง นะครับมันก็ไม่ทุกข์เพราะว่าสิ่งนี้ ไม่มีนะครับคือ จิตที่วุ่นวายไม่มีนะครับมันมีจิตที่ว่างสิ่งนี้ก็ดับเพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้ก็ดับนะครับดับความสะเทือนใจสะเทือนอารมณ์ สะเทือนความรู้สึกสะเทือนสมองนี่แหละนะครับ เขาเรียกว่าดับทุกข์ ฉะนั้น จิตว่าง อยู่แล้วนะครับจึงเป็นสิ่งจำเป็น ที่เราต้องรู้จักรู้จำรู้จริงรู้แจ้งนะครับหรือว่าบรรลุถึง นะครับหรือว่าหลุดพ้นหรือเข้าถึงสุญญตา จิต ว่างอยู่แล้วนะครับ จิตว่างแล้วคิดจิตว่างแล้วรู้ความคิด มันก็เลยอยู่คนเดียวมันก็คิดตลอด24ชั่วโมงแหละ ธรรมชาติของความคิดมันมีอาหารเก่าอยู่มันย่อยคือสัญญาเวทนา สังขารวิญญาณรูปสัญญารูปสัญญานาม ที่มีในเรื่องของ นิวรณ์บ้างเรื่องของสมาธิบ้าง เรื่องของสุจริต ทุจริตบ้างเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเราเองผู้อื่นบ้าง เรื่องที่รู้เห็นได้ยินทราบอยากรู้อยากเห็นอยากได้ยินอยากมีอยากเป็นอยากดีอยากเด่นอยากดังก็เรียกอารมณ์ค้าง มันมีอารมณ์อดีตปัจจุบันอนาคต มีความรู้สึก มีใจมีความคิด นะครับมีสิ่งที่จำฝังอยู่ สิ่งที่ผ่านมา ท่านก็เลยให้เรามันมีจิตที่ว่างจิตว่างรู้ความคิด แล้วมันก็แค่ผ่านมาผ่านไป ไม่มาทำให้เสียสมาธิขาดสติหรือว่าหมดปัญญา ไม่ทำให้มาเป็นทุกข์ได้นะครับไม่ว่าคน ไหน ไม่ว่าสิ่งไหนไม่ว่าอารมณ์ไหนความรู้สึกแบบไหนความคิดจิตใจ หัวใจของเราหรือว่าความรู้ความเห็นความเข้าใจความเชื่อ ความต้องการ ความอยาก ก็เลยจำเป็นต้องมีจิตว่างนะครับจิตว่างรู้ความคิด ถ้าจิตไม่ว่างแล้วมัน หลงนะครับหลงความคิด เพลินคิดเพลินคิดสร้างภพสร้างชาติสร้างทุกข์ให้กับตัวเอง ผู้อื่นรอบข้างสังคม สภาพแวดล้อม ก็พลอยเสียบรรยากาศ นะครับฉะนั้นการที่เรา จิตว่างรู้ความคิด มันทำให้ชีวิตนั้นไม่เป็นพิษเป็นภัยกับตัวเองและผู้อื่นและคนรอบข้าง นะครับบรรยากาศก็ไม่เสีย ไม่เสียอารมณ์ไม่เสียความรู้สึกไม่เสียความตั้งใจ นะครับสมองไม่เบลอ นะครับอารมณ์ไม่แปรปรวน คำพูดการกระทำก็เป็นปกติไม่พูดด้วยอารมณ์หรือทำด้วยความไม่พอใจ นะครับ จิตว่างรู้ ความคิดนะครับจิตว่างรู้ความคิด มันก็เลยไม่กลัวไม่กังวล ไม่วิตก ไม่ทุกข์ร้อน เพราะว่าสิ่งที่ยังไม่เกิดก็ยังไม่เกิดสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เกิดขึ้นแล้วสิ่งที่จะเกิดอีกก็เกิดอีกสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังมาไม่ถึงสิ่งที่ผ่านพ้นไปแล้วก็ผ่านพ้นไปแล้ว ก็เลยจิตว่างรู้ความคิดเมื่อจิตว่างรู้ความคิดแล้ว ไม่โดน ความคิดหลอกคือไม่หลอกตัวเองไม่หลอกคนอื่นคนอื่นก็มาหลอกเราไม่ได้ เพราะว่าต่างคนต่างก็จิตว่างรู้ความคิดแต่ถ้าผู้ใดผู้หนึ่งจิตว่างรู้ความคิดก็ไม่โดนอารมณ์ความรู้สึกความคิดคำพูดการกระทำสมองของผู้อื่นมาหลอกเราได้เขาเรียกว่าไม่หลอกหลอนกันได้ ก็เลยไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหวไม่สะดุ้งไม่สะเทือน นะครับไม่ทุกข์ร้อน นะครับไม่เป็นกังวลไม่เป็นห่วง ไม่คิดอะไร นะครับ จิตว่างรู้ความคิดมันช่วยให้ชีวิตปลอดภัย ช่วยให้ชีวิตมีสติมีสมาธิ มีปัญญา ทำให้ไม่ต้องหวาดหวั่นหวั่นไหวสะดุ้ง ทุกข์ร้อน กับเรื่องราวของสมมุติ ของสัจจะของปรมัตถ์ของมายาของโลกออนไลน์ เพราะทุกเรื่องราวที่เราไปอ่านไปเขียนไปฟังไปดมกลิ่นลิ้มสัมผัสเนี่ยคิดพูดทำที่เราไปเกี่ยวข้องหรือมาเกี่ยวข้องกับเราหรือว่าเกี่ยวข้องด้วยกันเนี่ยมันก็ชั่วคราวเกิดระดับมีและหายไปเปลี่ยนแปลงตลอดเขาแน่นอนไม่ได้ ไม่มีตัวตนอนัตตาควบคุมบังคับไม่ได้ ฉะนั้นก็เลยจิตว่างไว้นะครับจิตว่างรองรับความคิดนะจิตว่างเพื่อจะได้รู้ความคิดของตัวเองและผู้อื่นจะได้ไม่หลงกล หลงภพหลงชาติ หลงมีหลงเป็น นะครับในเขาในเรา ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ นะครับจิตว่างรู้ความคิดเรื่องรูปเรื่องเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเรื่องสัมผัสธรรมารมณ์เรื่องลาภเสื่อมลาภเรื่องยศเสื่อมยศสุขทุกข์สรรเสริญนินทา ซึ่งการที่จิตว่างรู้ความคิดนี่แหละทำให้เราไม่คิดอะไรกับธาตุขันธ์อายตนะตัวเองและผู้อื่นที่มันเกิดแก่เจ็บตายหวังสมหวังผิดหวัง นะครับเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เอาอย่างนั้นเอาอย่างนี้ นะครับเกิดอย่างนั้นเกิดอย่างนี้ซึ่งมันจะทำให้เราไม่ เครียดไม่เก็บกดไม่กดดันไม่สะสมไม่ว้าวุ่นไม่วุ่นวายไม่แบกภาระไม่แบกขันธ์ไม่แบกธาตุไม่แบกอายตนะก็เลยไม่แบกทุกข์ นะครับ จิตว่าง รู้ความคิด นะครับชีวิตก็ สงบสันติเกิดความผ่อนคลายเกิดความคลี่คลายการผ่อนคลาย กับไม่ห่วงไม่กังวลกับ โรคภัยไม่ห่วงกังวลกับสังสารวัฏกับโลกมนุษย์เทวโลกพรหมโลกไม่ห่วงกับสมมุติต่างๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างแหละมัน เดี๋ยวก็ดับไปเดี๋ยวก็สูญไปเดี๋ยวก็หายไปเดี๋ยวก็หมดไปละ ไม่เหลืออะไร นะครับ ความเกิดแก่เจ็บตายความสมหวังผิดหวังความดีใจเสียใจสุขทุกข์ ความยินดียินร้ายซึ่งไม่จำเป็นต้องมีไม่ต้องเกิดอาการอย่างนั้นก็ได้ เพราะว่าถ้าเราจิตไม่ว่างมันก็จะไหลไปตามนั้นนะครับก็จะ เสียเวลาต่อไม่มีอะไรได้อะไรนะครับ จิตว่างรู้ความคิดนะครับรู้ความคิดแล้วมัน ไม่ปรุงเป็นภพชาติ นะครับไม่สร้างภพสร้างชาติไม่สร้างเวรสร้างกรรมไม่สร้างวิบากไม่สร้างกิเลสไม่สร้างทุกข์ให้กับตัวเองและผู้อื่น ไม่ต้องไป คอยภาวะพะวง นะครับกับสังคมกับชีวิต นะครับกับความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปและเรื่องราวต่างๆที่ปรุงแต่งที่จัดที่ทำขึ้นมาในชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เพราะว่า มันยึดไม่ได้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเราอยู่แล้ว จิตว่างรองรับนะครับรู้ความคิดที่คิดพูดทำไปในอดีตปัจจุบันอนาคตทั้งเราทั้งเขาทั้งร่วมกันทั้งมีผลตอบแทนไม่มีผลตอบแทนทั้งฟรีและ เสียตังค์เสียเวลาเสียสุขภาพ ทั้งได้ทั้งเสียทั้งมีทั้งไม่มีทั้งเป็นไม่เป็นก็ ว่างเปล่าหมดนะครับก็เลยจิตว่างรองรับโลก มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกสภาวะสถานะเหตุการณ์ปรากฏการณ์เรื่องราวต่างๆ เพราะว่าในที่สุดแล้วก็ ว่างอยู่แล้วนะครับ จิตว่างรู้ความคิดนะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้มนุษย์สรรพสัตว์ทั้งหลาย รักโลภโกรธหลงคิดพูดทำเพ่งอยากได้พยาบาทเบียดเบียนแข่งดีอวดดี มาหลอกลวงหลอกหลอน ชิงดีชิงเด่นกันเพื่ออะไรเพื่อเพราะความหลง ฉะนั้นเราก็เลยจิตว่างไว้ ถึงจะวุ่นวายคิดไปทำไปพูดไปจะได้จะมีจะเป็นเรื่องลาภยศสักการะชื่อเสียงบริวารความรู้งานเงินสุขภาพการเดินทางชะตาชีวิตได้กินได้เที่ยวได้เล่นได้ตกแต่งเพลิดเพลินสนุกสนานได้อวดด้วยโชว์ ก็ไม่มีอะไรเกิดระดับสูญเปล่าเสียเวลาเปล่า นะครับเป็นเพียงความคิดพาไป คิดพูดทำแล้วก็ไปรู้ไปเห็น ไปได้ยินดมกลิ่นลิ้มสัมผัสแล้วก็เกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับเหนื่อยเปล่าเสียเวลาเปล่าเพราะอะไรเพราะมันเป็นคิดไปเองมโนไปเองทั้งเรื่องรักเรื่องใคร่ เรื่องลูกเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องสามีภรรยาเรื่องเจ้านายลูกน้องเพื่อน สรรพสัตว์มันเป็นของ ชั่วคราวเป็นของหลอกลวงเป็นของไม่จริงนะครับเพราะในที่สุดทุกคนต้องปล่อยวางทุกเรื่องนะครับต่างคนต่างต้องปล่อยวาง จิตว่างนะครับเป็นการ รู้เรื่องเข้าใจความเป็นจริงไม่หลงโลกไม่หลงอารมณ์ ไม่หลง ชีวิตนะครับไม่หลงความคิด จิตว่างรู้ความคิดนะครับชีวิตก็ปลอดภัย ชีวิตก็ ไม่ทุกข์ร้อนนะครับ จิตว่างรู้ความคิดนะครับชีวิตก็อิสระ จิตว่างรู้ความคิดไม่ต้องคอยหวาดระแวงภาวะ พะวงกับอะไร นะครับ เพราะว่าทุกวันนี้ชีวิตของเรานั้น มันมีเรื่องให้ รับรู้รับทราบหมกมุ่นกับตัวเองหมกมุ่นอยู่กับโลกกับสังคมกับชีวิต กับความฝันความเป็นจริงพอสุดท้ายก็ เขาเรียกว่าจิตมันวุ่นไปแค่นั้นเอง นะครับจิตไม่ว่าง สุดท้ายก็ไม่มีอะไรจิตว่างก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วแต่มันไม่เสียเวลาไม่เสียสุขภาพจิตไม่เสียทรัพย์ไม่เสีย เวลาไปกับสิ่งที่ มันเป็นของเปลี่ยนแปลงของเกิดดับของว่างเปล่านะครับ จิตว่างรู้ความคิดนะครับไม่หลงกามไม่หลงเกียรติไม่หลงกิน ไม่หลงความสะอาดสะดวกสบายไม่หลง ดีเด่นดังในโลกสมมุตินะครับ ฉะนั้นก็เลยจิตว่าง นะครับจิตว่างรู้ความคิดจะได้ตัด กรรมตัดกิเลสตัดวิบาก ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับจะได้ไม่มีปัญหาจะได้ไม่มี ความขุ่นข้องหมองใจจะได้ไม่มีภาระทางใจนะครับ จิตว่าง รู้ความคิด นะครับเพราะว่าความคิดนั้นมัน มีนับประมาณไม่ได้การที่เราจิตไม่ว่างเนี่ยทำให้มันตันติดขัดข้องคา นะครับทำให้ ชีวิตยุ่งยากเดือดร้อนทำให้ชีวิตมีปัญหา ฉะนั้นก็เลย ป้องกันไว้แก้ไขนะครับโดยการ จิตว่างรู้ความคิด จิตว่างรู้ความคิดจิตว่างรู้ความคิด แล้วมันจะ คลาดแคล้ว จากพยันตรายทั้งหลายชีวิตก็ ดีขึ้นนะครับชีวิตก็ไม่มีปัญหา นะครับพ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยพ้นเวรพ้นกรรม จิตว่างรู้ความคิดนะครับจิตว่างรู้ความคิดดีๆด้วยกันทุกท่านทุกคน จิตว่างรู้ความคิดนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องมี นะครับจิตว่างรู้ความคิดเนี่ย มันจะเป็นประโยชน์สาระ สำหรับเราทุกท่านทุกคนนะครับ จิตว่างรู้ความคิดจิตว่างรู้ความคิดนะครับ